ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ มื้อนี้กะจะพามาเพาะไข่แมงดานะคะ ตัวนี้เป็นไข่แมงดานานะคะ ที่เฮาหาได้ตามท้องนานะคะ พอดีช่วงนี้ก็เป็นฤดูเพิ่นนะคะ กะมีฝนตกลงมานะคะ เฮาก็เลยได้ไข่เพิ่นมาเพาะนะคะ นี่ ตัวนี้การเพาะนะคะ การเพาะตัวนี้เฮากะจะใช้วิธีการพรมน้ำนะคะ จะพรมน้ำเพิ่นทุกๆ 2 ชั่วโมงนะคะ 2 ถึง 3 ชั่วโมงนะคะ เพื่อบ่ให้ไข่เพิ่นแห้งนะคะ กะประมาณ 7 มื้อนะคะ เพิ่นก็จะแตกตัวอ่อนออกมานะคะ ตัวนี้ที่มีน้ำรองไว้เพื่อเวลาที่เพิ่นแตกเป็นตัว เพิ่นก็จะดีดตัวลงในน้ำนะคะ แล้วก็เพื่อป้องกันพวกมดนำนะคะ บ่ให้เพิ่นเข้ามาเจาะไข่ของแมงดานะคะ ตัวนี้จะไข่ใหญ่นะคะ ไข่หนึ่งก็จะ ฟักหนึ่งก็จะประมาณ 100 200 ตัวได้นะคะ ตัวนี้เพิ่งเก็บมานะคะ กะจะเอาไว้พรมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจั่งใดจั่งจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ